ในกรณีที่ไม่มีไขควงวัดไฟ หรือ ทำไขควงวัดไฟหาย ซึ่งแอดมินก็เคยทำหายอยู่เป็นประจำนะครับ แต่ถ้าในมือมีมัลติมิเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นแบบดิจิตอลหรือแบบเข็มก็สามารถใช้แทนไขควงวัดไฟได้นะครับ ตั้งย่านวัดโวลต์ เอ ซี เลย ถ้ามันมีหลายย่านก็คือวัดโวลต์ เอ ซี มันสามารถเลือกย่านวัดต่ำๆได้ก็ตั้งย่านวัดต่ำๆก็จะเห็นตัวเลขชัดเจน ถ้าเป็นเข็มก็จะเห็นกระดิกชัดเจนครับ ถ้าเป็นมัลติมิเตอร์เข็มก็เลือกย่านโวลต์โวลต์ เอ ซี นะครับ ตั้งย่านวัดต่ำๆแล้วอย่างเช่น ห้าสิบ โวลต์ เอ ซี อะไรแบบนี้ก็จะเห็นเข็มกระดิกชัดเจนเลย แต่ถ้าเป็นมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลแบบนี้เนี่ย ก็ตั้งย่านวัดโวลต์ เอ ซี เหมือนกันครับ ตั้งย่านวัดต่ำๆนะ มัลติมิเตอร์ของแอดมินตัวนี้มันตั้งย่านวัดโวลต์ เอ ซี ต่ำสุดได้ที่ สองร้อย โวลต์ แอดมินก็ตั้งไว้ที่ สองร้อย โวลต์ เอ ซี เดี๋ยวมาใช้ มัลติมิเตอร์แทนไขควงวัดไฟกันครับ ว่ามันจะใช้ได้ไหม เอาสายไหนก็ได้นะครับ จะสายดำหรือสายแดงก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ลองเอามาจิ้มดูครับ ดูความแตกต่างของมันนะครับ จิ้มรูนี้ก่อน เห็นตัวเลขที่หน้าจอมัลติมิเตอร์ไหมครับ ขึ้นประมาณ สาม โวลต์กว่าๆเห็นไหมครับ มาดูรูนี้บ้าง รูนี้เป็น ศูนย์ โวลต์เห็นไหมครับ รูนี้ สาม โวลต์กว่าเห็นไหมครับ เห็นความแตกต่างไหมครับ เนี่ยใช้แทนไขควงวัดไฟได้เลยครับ รูที่โวลต์ขึ้นสูงกว่าเนี่ยเป็น L แน่นอน ส่วนรูที่เป็น ศูนย์ โวลต์เนี่ยเป็น N แน่นอน เดี๋ยวลองมาใช้ ไขควงวัดไฟจิ้มดูครับว่ามันใช่ไหม เห็นไหมครับ รูนี้เป็น L จริงๆ เห็นไหมครับ ไขควงวัดไฟเปล่งแสง ส่วนรูนี้ไขควงวัดไฟไม่เปล่งแสงนะครับ ใช้มัลติมิเตอร์แทนไขควงวัดไฟได้เลยครับ ซึ่งเรื่องนี้แอดมินสอนไปหลายคนละ สอนมาเก้าปีเต็มแล้ว ให้ข้อมูลไปหลายคน หลายคนก็เอาไปทำคลิปด้วยนะ เรื่องนี้แอดมินแนะนำมาเก้าปีเต็มแล้ว มันใช้ประโยชน์ได้ครับ บางทีไม่มีไขควงวัดไฟเนี่ย มีมัลติมิเตอร์อยู่ในมือก็ใช้แทนไขควงวัดไฟได้เลยครับ